ส่องกฎใหม่ไทยลีก แมตช์รีสตาร์ทใช้ครั้งแรกประวัติศาสตร์บอลไทย สวัสดีครับบาวกี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ เลกสอง เตรียมคัมแบ็กรีสตาร์ทนัดแรก วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ คู่เปิดสนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกได้กำหนดกฎใหม่การแข่งขันไทยลีกเป็นการใช้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์บอลไทย จะใช้ในโปรแกรมทั้งหมดที่เหลือในฤดูกาล สองพันยี่สิบ กฎใหม่ดังกล่าวโควต้าการเปลี่ยนตัวนักเตะระหว่างเกมการแข่งขัน จากปกติเปลี่ยนผู้เล่นสำรองได้สามคน จะเพิ่มเป็นเปลี่ยนได้ห้าคน แต่ละทีมจะสามารถเปลี่ยนตัวได้สามครั้ง ไม่รวมช่วงของการเปลี่ยนตัวระหว่างพักครึ่งเวลา ซึ่งกฎเกณฑ์ใหม่ของไทยลีกนั้น เป็นการรองรับโปรแกรมการแข่งขันที่จะมีการเตะแบบติดต่อกัน ที่จะรวมเกมกลางสัปดาห์ถึงห้านัด เพื่อเร่งให้ลีกจบฤดูกาลภายในเดือนมีนาคมนี้ ส่วนการแข่งขันฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ หรือการแข่งขันเพลย์ออฟ จะมีการต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาที และจะอนุญาตให้สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพิ่มได้อีกหนึ่งคน แต่จะเปลี่ยนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่รวมช่วงก่อนเริ่มต่อเวลาและพักครึ่งต่อเวลา ในกรณีที่หากทีมไหนยังใช้โควต้าเปลี่ยนตัวไม่ได้ครบ สาม ครั้งในช่วงเวลา เก้าสิบ นาที ก็จะรวบยอดมารวมไว้ในช่วงของการต่อเวลาพิเศษด้วย ล่าสุด บี จี ปทุมยูไนเต็ดเตรียมทุ่มเม็ดเงินสูงถึง สิบ ล้านบาท เพื่อยกระดับสนามให้ผ่านมาตรฐาน เอ เอฟ ซี ด้วยการเพิ่มไฟส่องสนามลีโอสเตเดียม จากเดิมที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หลัก ถึงแม้จะไม่ได้ใช้สนามแห่งนี้ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตาม เนื่องจากมีการยืนยันแล้วว่าจะไปใช้สนามกลางในการแข่งขัน ซึ่งทาง เอ เอฟ ซี ได้เปิดมาตรฐานความสว่างไฟส่องสนามในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดย สี่ ทีมสโมสรของไทยที่คว้าสิทธิ์ไปแข่งขันบนเวทีเอเชียในครั้งนี้ ทั้ง บี จี ปทุมยูไนเต็ด รอบแบ่งกลุ่ม การท่าเรือ เอฟ ซี รอบแบ่งกลุ่ม และสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด รอบเพลย์ออฟ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี รอบเพลย์ออฟ มีเพียงสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเท่านั้นที่ไฟสองสนามผ่านเกณฑ์ในรอบเพลย์ออฟเพียงสนามเดียวเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม เอ เอฟ ซี ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า การแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด จะต้องไปแข่งสนามกลาง จะไม่มีเกมเหย้าเยือน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเอเชียสำหรับ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมลุ้นจับฉลากในรอบต่างๆ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ เบนาโด คูเอสตา อดีตหัวหอกบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้ต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อย ด้วยการย้ายร่วมทีมสร้างตำนานบทใหม่กับเมลกาในลีกเปรู ซึ่งนั่นคือทีมเก่าของเขา โดยเบนาโด คูเอสตา ย้ายสู่ลีกสูงสุดของไทย ร่วมทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ แต่เขากลับถูกส่งลงสนามกับบุรีรัมย์เพียง หก นัดเท่านั้น โดยแบ่งเป็นไทยลีก สี่ นัด และ เอ เอฟ ซี Champions League สอง นัด พร้อมกับทำผลงาน หนึ่ง ประตู ก่อนที่จะถูกยกเลิกสัญญาและแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในที่สุดย้ายไปร่วมทีมปูเอฟลาในลีกเม็กซิโกเพียงระยะสั้นๆเท่านั้น ล่าสุดเบนาโด คูเอสตาเตรียมคัมแบ็กสานต่อตำนานบทใหม่กับเมลกาทีมสโมสรในลีกเปรู ซึ่งเขาเคยค้าแข้งที่นี่มาก่อน สำหรับเบนาโด คูเอสตาเขาคือดาวยิงระดับตำนานของเมลกาสโมสรแห่งนี้ สอง ครั้งด้วยการลงสนาม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นัด ยิงได้ถึง เจ็ดสิบ ประตู ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบหก และรอบ สอง ลงสนาม หกสิบ นัด ยิงไป สี่สิบ ประตู ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า และครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม ในการคัมแบ็กสานต่อตำนานบทใหม่อีกครั้งกับเมลกา